สวัสดีครับ น้องแต้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ
ครับผม
ค่ะ มื้อนี้ก็มาขอแจ้งข่าวเนาะค่ะ แจ้งข่าวบอกบุญ
ยังไม่ขึ้นมา
ให้กับ FC เนาะค่ะ เฮาจะทำพิธีการแก้บนวันที่ 27 เนาะค่ะ
ครับ
เมื่อวันที่ 27 ที่จะถึงนี้เนาะค่ะ ก็เรียนเชิญเนาะค่ะ สายบุญผู้อยู่ใกล้ๆเนาะค่ะ อยากจะมาร่วมเอาบุญนำกันก็อยู่ที่บ้านหนองแวงเนาะค่ะ ตำบลน้ำคำใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร เฮาก็สิทำการขอโชคขอลาภเพิ่นต่องวดเนาะค่ะ สำหรับสายบุญผู้ใดอยู่ใกล้ๆเนาะค่ะ อยากจะมาร่วมเอาบุญนำกันก็สามารถที่จะเดินทางมาได้ค่ะ
อยู่บ้านอิหยัง
อยู่บ้านหนองแวงค่ะ บ้านหนองแวง
บ้านหนองแวง
อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ตำบลน้ำคำใหญ่ค่ะ
เริ่มตั้งแต่เวลาจักโมงฮอดจักโมงน้องแต้ว
เวลา9 โมงเช้าเป็นต้นไปเนาะค่ะ เฮาก็สิทำพิธีต่างๆเนาะค่ะ เกี่ยวกับองค์ปู่พญานาคของเฮานะคะ หลังจากนั้นก็สิมีหมอลำเนาะค่ะ แต้วก็เอาหมอลำมาเล่นให้เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ ให้กับปู่เจ้าที่อยู่หั้นเพิ่นเบิ่ง เพราะว่าเฮาได้บนกับเพิ่นไว้ว่าเฮาถ้าสำเร็จแล้วเนาะค่ะ ถ้าเฮามีโชคมีลาภแล้ว แต้วก็สิเอาหมอลำไปเล่นให้เพิ่นเบิ่ง ก็ถือว่าเป็นหมอลำคณะใหญ่เติบอยู่ค่ะ ก็ถือว่าพอสมควร
อืม
ค่ะ ก็เรียนเชิญสายบุญเนาะค่ะ ที่ว่าเพิ่นมีโชคมีลาภนำเนาะค่ะ มื้อนั้นอยากจะมาร่วมบุญนำกันเนาะค่ะ มาเป็นค่าหมอลำเนาะค่ะ ซอยแต้วแหน่เด้อ ต่างเอาบุญนำกันเนาะค่ะ เพราะว่างบประมาณก็อยู่ที่ 35,000 เนาะค่ะ แต้วไปจ้างมาเนาะค่ะ ก็แต้วก็คงจะหวังว่าคงสิมีสายบุญเนาะค่ะ ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภนำมื้อนั้นเนาะค่ะ เมื่อวันที่ 11 เนาะค่ะ เฮาได้ทำพิธีขอโชคขอลาภเนาะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนาะค่ะ แต้วก็ได้บนกับเพิ่นว่าถ้าตัวเลขเนาะค่ะ แตกสามตัว หรือว่าสองตัวตรง ก็ให้ FC เนาะค่ะ ให้มาร่วมเป็นสะพานบุญนำกัน เพื่อว่าเฮาแก้บนแล้ว หากเพิ่นให้เฮางวดต่อไปเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาเว้าคำใดก็ต้องเป็นคำนั้นเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาบนกับเพิ่น FC บางคนเพิ่นก็สิคิดว่า โอ้ย เลขอะเห็นหลายๆตัวเนาะ แต่เลขมื้อนั้นเนาะค่ะ ก็เข้าตรงๆเนาะค่ะ 27 ก็คือ 27 ตรงๆ เป็นเลขที่ว่าแต้วกับแม่ล่างล่ะค่ะ อยู่นำกันนั่นล่ะ เพราะว่าก็ขึ้นป้ายบอกอยู่เนาะค่ะ ว่าเป็นเลขบอกบุญ ตัวแต้วเองเนาะค่ะ ก็มีความมั่นใจว่าจั่งใดงวดวันที่ 2 พฤษภานี่ก็สิมีโชคมีลาภอีกคือเก่าค่ะ เพราะว่าปู่เพิ่นมาเข้าฝันแล้ว เพิ่นมาบอกแล้วเนาะค่ะ ว่าถ้าเฮาแก้บนให้เพิ่นได้ ถ้าเฮาเฮ็ดให้เพิ่นได้ งวดที่จะถึงนี้เนาะค่ะ วันที่ 2 พฤษภานี่ เพิ่นสิให้โชคก้อนใหญ่เนาะค่ะ เพิ่นสิให้หลายกว่าเก่า เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
บัดทีนี้แต้วก็สิบ่บนเอาเป็นอันหมอลำบนอันนี้เด้อค่ะ บาดเพิ่นมาบอกว่าให้เอาเป็นบริวารให้เพิ่น ก็คือเป็นรูปปั้นพญานาคเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้รูปปั้นพญานาคเป็นรูปของเมียเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นอยากเอาบัดทีนี้แต้วก็เลยมีความมั่นใจว่าจั่งใดก็เพิ่นก็ให้โชคคือเก่าเพราะว่า
อืม
เฮาขอเพิ่นเนาะค่ะเฮาขอเพิ่นเพิ่นก็ให้เฮาอยู่บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ให้เฮา
ครับ
จ้ะแต่ก็หวังว่าคงสิมี FC เนาะค่ะเนาะมาร่วมเป็นสะพานบุญนำกันแหน่เด้อเพราะว่ามื้อนั้นเนาะค่ะ
ครับ
อ่ะ
ก็ทางพี่ๆนักข่าวเนาะค่ะหลายๆช่องเพิ่นก็ได้มาถ่ายทำอยู่ก็สิมี
ครับ
FC ก็สิมีสายบุญเนาะค่ะก็สิพอได้โชคได้ลาภนำกันอยู่ดอกเนาะ
อืม
บางคนเนาะค่ะขอชี้แจงอีกรอบเพิ่นก็สิเข้าใจว่าเอาเลขของแม่ร่างอันนั้นอันนี้เนาะค่ะก็ซ้ำอยู่นำกันเนาะค่ะเพราะว่าหยังซ้ำเป็นเลขบอกบุญนี่คือเป็นเลขของปู่พญานาคเนาะค่ะอยู่นำกัน เพราะว่า
ครับ
เมื่อนั้นเนาะค่ะเฮาได้มาทำพิธีเนาะค่ะอยู่กับองค์ปู่พญานาค เลขก็ต้องอยู่หม้องหันเนาะค่ะแล้วก็เฮาเป็นการบนกับเพิ่นการเฮาบ่บนเพิ่นเลขก็บ่เข้าเด้ค่ะ อันนี้คือเฮาบนเพิ่นแล้วบัดทีนี้งวดนี้แต้วก็สิพา
อืม
FC สิพาสายบุญทุกท่านนี่บนกับเพิ่นอีกถ้าเฮามีโชคมีลาภงวดนี้เนาะค่ะ เฮาก็อย่าลืมอีกเด้อค่ะเด้อมาซอยกันก็คือแต้วเนี่ยสิเอารูปปั้นเนาะค่ะขององค์ญามาเนาะค่ะตอนนี้กำลังขาดองค์ญาอยู่เนาะค่ะ ก็มีความมั่นใจว่า จั่งใดเพิ่นก็ให้คือเก่าเพิ่นก็ให้ปังคือเก่าค่ะ
ครับ
เอากำหนดการก็คือวันที่27เนาะ
ส่วน ครับเวลา9 โมง
20
จ้าวันที่27ค่ะ
เช้า
เริ่มเวลา9โมง
เป็นต้นไป ครับ
แม่นค่ะ9 โมงเป็นต้นไปค่ะละแวกใกล้เคียงอยากสามารถที่จะเดินทางมาก็เรียนเชิญได้เด้อค่ะเด้ออยากมาขอโชคขอลาภกับองค์ปู่พญานาคของเฮาก็เรียนเชิญได้หรือว่าอยากจะมาบนเนาะค่ะ ท่านใดอยากจะบนเนาะค่ะสำหรับเรื่องอยากมีโชคมีลาภเนาะค่ะอยากจะเบิดหนี้เบิดสิน อยากจะขอเพิ่นเกี่ยวกับหน้าที่การเงินการงานเนาะค่ะก็สามารถที่จะโทรมาหาน้องแต้วได้เนาะค่ะเบอร์โทร 063-746-2840 นะคะบางคนเพิ่นก็คอมเมนต์เพิ่นก็ว่าน้องแต้วบอกเร็วๆ
เอาอีกรอบนึงเบอร์โทรซ่า
เบอร์โทรเนาะค่ะ 063-746-2840 ค่ะเป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เดี๋ยวจะให้พี่ๆทีมงานเพิ่นเนาะค่ะขึ้นหน้าจอให้กับ FC เนาะค่ะให้เพิ่นได้เบิ่ง
ครับ
เนาะค่ะเพราะว่ากำหนดการของเฮาแต้วก็บอกปรึกษากับแม่ล่างเนาะค่ะเพิ่งจะวางสายเมื่อกี้เนาะค่ะแม่ล่างเพิ่นก็ว่ามั่นใจงวดนี้จังได๋กับเขาอีกคือเก่า เพิ่นว่าปู่พญานาคก็นำไปหาเพิ่นเนาะค่ะนำไปหาพ่อเหมียนเพิ่นว่าจังไดก็ตามเด้อให้พากันมาแก้บนให้เพิ่นถ้าแก้บนให้แล้วแล้วปู่ก็สิให้คือเก่า มาแต้วก็เลยบอกกับแม่ล่างเนาะค่ะว่างานนี้นะวันที่27น่ะอาจจะใหญ่พอสมควรเพราะว่าเขามีหมอลำเป็นหมอลำคณะใหญ่เติบเนาะค่ะ FC ก็ถือว่าใหญ่พอสมควร
ครับ ตัวเลขนี่น้องแต้วมีตัวเลขฝาก FC บ่มื้อนี้
เพื่อเพิ่นไปลาวนำ
ตัวเลขเนาะค่ะ
เผื่อไปลาวเผื่อไปลาว
มันก็เป็นตัวเลขที่แต้วมักล่ะค่ะตัวเลขที่แต้วมักเป็นบ้านเลขที่ใหม่เด้อค่ะเด้อ192
นะอีกเทื่อนึงน้องแต้ว
บ้านเลขที่ บ้าน
อีก
บ้านเลขที่ใหม่บ้านเลขที่ใหม่เนาะค่ะ192
เลขที่
นี่เป็นเลขมักน้องแต้วเนาะ
อ๋อ เลขมาก
แม่นจ้ะเป็นเลขมัก
หรือ
192 แล้วก็
มื้อนี้วันศุกร์
มื้ออื่นเนาะค่ะมื้ออื่นวันที่26นี่เป็นงานวันเกิดของน้องแต้วส่วนมากสิออกทุกปี
อืม
อืม
เนาะค่ะวันที่26เนาะค่ะพ.ศ. 2537แล้วแต้วก็เลยมีความมั่นใจว่ามัก ก็คือมัก26เนาะค่ะมัก26แล้วก็537เนาะค่ะ537แล้วก็192ให้สามหางนี่นะคะเด้อ FC เดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งเนาะค่ะบางคนสิว่าพอเกียร์เลขสิออกจักสิให้หลายตัวบ่หลายตัวก็ให้ FC กดรอแล้วก็กดติดตามไว้เพราะว่าหยังเวลาหลังเลขออกแล้วเฮาจังบ่มาว่ากันว่าเฮาแม่นหลังหวยออก แล้วก็ให้ท่านน่ะติดตามเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสิมีการคือผ้าขาวอีกคือเก่าเนาะค่ะให้ FC เบิ่ง เนาะค่ะเดี๋ยวจะบ่ว่าเฮาเนาะ
ค่ะก็คือสรุปว่ามื้อนี้น้องแต้วเป็นเลขบอกบุญเป็นเลขมักเลขชอบไปก่อน ถ้า FC ท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วอยากนำไปนะคะนำไป
แม่นค่ะ จ้ะ
เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในมื้อนี้วันศุกร์เนาะข้ามโขงไปลาวเนาะก็สามารถนำไปได้
จ้ะ จ้ะเอาไปเที่ยวฝั่งโขงได้ค่ะเพราะว่าเวลาน้องแต้วบอกเลขจั่งซี้สิมักออกฝั่งโขง
ค่ะ ค่ะ
สิมักออกก่อน
อืม
แต่ว่าเราก็ให้ในรัฐบาลไทยงวดวันที่2พฤษภาคม
แม่นจ้ะ
2568เป็นเลขมากเลขชอบส่วนเลขปูต้องรอวันที่27เท่านั้น
จ้ะแม่น ค่ะแม่นค่ะก็ให้ FC เนาะค่ะกดพิมพ์เข้ามารอแล้วก็กดติดตามไว้เนาะค่ะเพื่อจะบ่ได้พลาดการติดตามเพราะว่าหยังงวดที่แล้วเนาะค่ะ FC แต่บ่ได้บอกแล้วเนาะค่ะว่า
อืม
ให้กดติดตามไว้เด้อจังซั่นก็ กดเข้ามาหาน้องแต้วเวลาโค้งสุดท้ายส่วนมากเนี่ยปู่เพิ่นสิมาย้ำให้ก็คือโค้งสุดท้ายแล้วก็มี FC เนาะค่ะเพิ่นถึงนำแต้วเนาะเพิ่นโทรมาหาน้องแต้วล่ะเพิ่นว่าน้องแต้วโค้งสุดท้ายได้ตัวใดเนาะค่ะ ถือว่าเกือบมันแตกสามตัวถือว่าแตกบนแตกล่างอยู่ดอกค่ะเพราะว่าปู่เพิ่นมาเขียนให้แต้วนั่น958เนาะค่ะแล้วก็สองตัวก็58แล้วก็95แต้วให้ปล่อยให้กับ FC เนาะค่ะโค้งสุดท้าย ก็มีผู้หลายหลายท่านอยู่ดอกค่ะเพิ่นโทรมาแล้วเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นมีโชคนำอยู่เนาะค่ะเนาะ
อ่า
สุดท้ายนี้ให้
เอา
จ้ะ
น้องแต้ว
โอเค
ครับ
เดี๋ยว
อ่ะสุดท้ายนี้น้อง
เอาไง
<coughs> ให้น้องแต้วเว้าถึงตัวเลขนิดนึงครับก่อนสิจากกันก่อนสิลงคลิป
จ้ะ ตัวเลขเนาะค่ะเนาะตัวเลขนี่ก็คือเฮาให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเอาไปเป็นแนวทางก่อนเด้อก็คือ 192
เขียน อืม อืม ครับ ครับ
แล้วก็26แล้วก็537
เดี๋ยวก่อนซาๆน้องแต้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้เขียนไว้ก่อนดีกว่าเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเขียนมัน
ให้ปากกาให้มีอันนั้นบ่
นี่เอาซ้ำนี่
หนึ่ง
เถ
192
อ๋อเขาเขียนไว้แท้
192
ก็เมื่อวานนี่เด้
จ้ะ
แล้วก็
อ๋อ
เก้าแล้วก็ 537
26
แล้วก็ 26
แม่นจ้ะ 537
แล้วก็26
แม่นค่ะมีแค่สามหางส่ำนั้นล่ะค่ะ
เขียนเบอร์โทรให้นำเนี่ยข้างล่างเอาบอกเบอร์โทรไหม
เอาบอกเบอร์โทรอีกเทื่อนึงน้องแต้ว
อีกจักรอบสิได้เขียนใส่กระดาษที่มันบ่ได้พิมพ์หน้าจอเนี่ย
เบอร์โทร 063ค่ะ
063
เดี๋ยวเดี๋ยว
746
เดี๋ยวหาปากกาอยู่
746
จ้ะ2840
2840 053 746 2840เนาะน้องแต้วเนาะ
ค่ะ
อ่า
063 063
นั่นๆ063
746
746
2840ค่ะ
2840สำหรับผู้ใดสิโทรหาน้องแต้วเด้อ นะครับ
ค่ะอยาก จะโทษแต่ที่สำคัญเนาะค่ะเนาะ อีกรอบเนาะค่ะค่ะ FC นะคะถ้าท่านใดมีโชคมีลาภกับน้องแต้วแล้วก็อย่าลืมมาเป็นสะพานบุญนำกันแหน่เด้ออย่างน้อยๆเนาะค่ะก็ซอยกันคนละ5
อืม จ้าจ้า
บาท10 บาทก็ยังดี
จ้าจ้า
เพราะว่าเราเป็นการแก้บนเพราะปู่เพิ่นก็เฮ็ดให้เราเห็นแล้วก็สามงวดติดแล้วเนาะค่ะแต่งวดที่วันที่2พฤษภานี่ก็ถือว่าเป็นงวดที่สี่
จ้า จ้า
เนาะค่ะเนาะบางคนเพิ่นก็สิมาบอกว่าเราแม่นหลังหวยออกมันบ่แม่น ให้ทุกท่านเนาะค่ะเข้าไปเบิ่งดีๆจั่งบ่ได้ว่าแต้วทีหลัง
ครับ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่แต้วก็เฮ็ดให้เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ
จ้า
สำหรับเนาะค่ะแต้วก็อยากให้ FC นี่ล่ะค่ะมาแก้บนนำกันแล้วก็มาขอโชคขอลาภนำปู่งวดต่อไป
อืม จ้า
เพราะว่าปู่พญานาคเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิให้โชคก้อนใหญ่เพิ่นสิให้หลายกว่าเก่า
จ้า จ้า
เนาะค่ะถ้าเราเฮ็ดให้เพิ่นได้นั่นล่ะค่ะ
ครับ
ก็เลยอยากให้
อ่ะอี
เนาะ
FC นี่ล่ะค่ะมา
ขอเบอร์โทรอีกรอบ
น้องแต้วเพิ่นบอกว่าขอเบอร์โทรอีกรอบหนึ่ง
ซอยเอาบุญนำกันเป็นสะพาน
เบอร์โทรรอบหนึงเขียนบ่ทัน
จ้า เบอร์โทรนะคะ 063
ครับ
063
746
746
จ้ะ2840
746 2840
จ้ะแม่นจ้ะเป็นเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์จ้ะ
สามารถ add ไลน์ได้
ครับ
จ้ะ
อ่ะเอามาตั้ง
ให้โทรกับโทรช่วงนี้เด้อค่ะ
โอเค
FC
ครับ
เพราะว่าอยากให้ FC กับโทรหาช่วงนี้แหละค่ะเพื่อมา FC นี่สิโทรหาแต่เฉพาะมื้อเลขออกเนาะบางเที่ยเลขออกแล้วเราก็บ่สามารถที่จะแบบว่า
ครับ
คุยกันได้ไหมค่ะแต่ที่แน่ก็โทรหลังจากตั้งแต่เริ่มตั้งแต่มื้อนี้แหละค่ะจนฮอดมื้อวันที่1พุ่นล่ะค่ะแต่ว่าที่สองนี่แต้วยากอยู่ที่จะสามารถที่จะรับสาย
อืม
FC ได้เพราะว่า
ครับ
วันที่สองนี่ก็คือเป็นมื้อเลขออกเนาะก็สิมีหลายๆท่านเนาะค่ะโทรเข้ามาเราก็สิบ่สามารถที่จะแบบว่ารับสายทุกคนได้เนาะค่ะบางทีแต้วก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ
ครับ
เนาะค่ะก็มาร่วมงานนำกันเด้อค่ะวันที่27เนาะค่ะเวลาตั้งแต่9 โมงเช้าเป็นต้นไปเนาะค่ะมาร่วมเอาบุญนำกันเนาะค่ะสำหรับท่านใดเนาะค่ะอยากจะเบิ่งหมอลำเนาะค่ะหมอลำนี่สิเล่นช่วง 2 ทุ่มจนถึงตี 1 นะคะ 2 ทุ่ม
โอ้เล่นกลางคืนบ่
เด้อ
2 ทุ่มฮอดตี 1 บ่น้องแต้ว หมอลำ
แม่นค่ะ
วันที่ 27
ครับ